ภาคเหนือค่ะ ตอนนี้สถานการณ์น้ำท่วมก็คือเหมือนว่าจะหายแล้วนะ แต่ว่ากลับมาอีกค่ะพี่น้ำตาล
ค่ะ ใช่ ค่ะ สำหรับปีนี้นะคะ น้ำท่วมภาคเหนือก็หนักมากๆ หนักมากๆเลยตั้งแต่แบบ
อืม
เอ่อ ตั้งแต่ตาลเกิดมาจนถึงตอนนี้ตาลมีความรู้สึกว่าครั้งนี้มันเหมือนกับว่าพายุลูกนี้ผ่านไป พายุลูกใหม่ก็กลับมาซ้ำอีก
อืม
มันเหมือนกำลังจะสถานการณ์กำลังจะเริ่มดี แต่ว่าเดี๋ยวก็มีฝนตกมาซ้ำอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ครั้งนี้ก็เลยต้องขอเป็นกำลังใจให้กับพ่อแม่พี่น้องชาวเหนือมากๆเลยนะเจ้ารวมถึงทุกๆจังหวัดเลยนะคะ ที่กำลังประสบปัญหาน้ำท่วมอยู่ตอนนี้นะคะ ก็ขอให้สถานการณ์นี้ผ่านไปเร็วๆค่ะ
อย่างบ้านเราเองได้รับผลกระทบ
ในส่วนของจังหวัดแพร่บ้านตาลเนี่ยก็น้ำท่วมนะคะ แต่ว่าบ้านของตัวตาลเองเนี่ยไม่ท่วม
อืม
แต่ว่าหนักๆเลยก็จะเป็นบ้านเพื่อนๆ ยิ่งยิ่งเพื่อนที่อยู่จังหวัดเชียงรายตอนนี้ก็แบบหนักมากๆค่ะ
อืม
เหมือนเพื่อนเพิ่งลงรูปแบบว่าเก็บข้าวเก็บของแล้วก็ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรทำความสะอาดโคลนต่างๆ ทำได้แค่วันเดียวน้ำใหม่มาอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วครั้งนี้มันหนักด้วยเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นพื้นที่เกษตรกรรมรวมถึง
อืม อืม
พื้นที่เศรษฐกิจต่างๆด้วยอย่างแม่สายก็หนักมากๆค่ะ
จริงๆเรามีความกังวลไหมคะว่าแบบกลัวว่าวันหนึ่งเออจะเป็นบ้านเราหรือเปล่า
คือถามว่ากังวลมากไหม ตอนตาลเด็กๆเนี่ยตาลจำไม่ไม่แน่ใจว่าประมาณ สามเก้า หรือว่า สี่สิบ ที่ที่จังหวัดแพร่ก็เคยน้ำท่วมมาแบบนี้
อืม
แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยมันน้ำมันค่อยๆมา แล้วก็น้ำใสในในความทรงจำของตาลนะคะ แต่ว่า
อืม
เอ่อครั้งนี้ค่อนข้างที่จะหนักหน่วง เพราะว่ามีปัญหาในเรื่องของดินโคลนสไลด์ด้วยอะไรด้วย แล้วก็มีผู้เสียชีวิตเยอะด้วยในครั้งนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยมีความรู้สึกว่าค่อนข้างหนักแล้วก็เป็นห่วงค่ะ ต่อให้ตัวบ้านตาลของของตาลเองเนี่ยไม่ท่วม แต่ว่าที่อื่นท่วมตาลก็เป็นห่วงเป็นห่วงมาก
เรามีความเห็นใจกับผู้ประสบภัยไหมคะ ที่แบบ ที่แบบ
ๆค่ะ
เจอทั้งขึ้นทั้งร่องแบบตลอดเลยตอนนี้
ค่ะ ก็เห็นใจมากๆเลยนะคะ เพราะว่าน้ำท่วมเนี่ย คือเขาเรียกว่าอะไรอะ เราต้องย้ายแบบที่อยู่ของเราไปโดยสิ้นเชิงเลย
อืม
เพราะว่าเราอาจจะไม่สามารถอยู่ที่บ้านของเราได้ เพราะว่าบ้านของเราน้ำท่วมใช่ไหมคะ แล้วมันก็ยังมีบางคนที่ เอ่อ ฉวยโอกาสตรงนี้เข้ามาลักขโมยของอีกอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งตาลมองว่ามันเป็นการซ้ำเติมกันมากๆเลยอะไรเงี้ย
อืม
ดังนั้นตอนนี้นะคะ ใครมีน้ำใจสามารถช่วยเหลืออะไรได้ ก็ช่วยเหลือกันดีกว่าคนไทยด้วยกันนะคะ รวมถึงถึงแม้ว่าจะไม่สามารถส่งอะไรไปช่วยเหลือได้ ก็ส่งกำลังใจก็ได้ค่ะ ตรงนี้ตาลว่ามันเป็นสิ่งที่เราสามารถทำได้ทุกๆคน
อืม อย่างเพื่อนสนิทเรา พี่แจ็คกี้ อะไรอย่างเงี้ยโดน
ค่ะ
ที่บ้านโดนไหมคะ?
ยายแจ็คกี้ก็ยังยังนะคะ
อืม
ถามถึงเพื่อนปุ๊บ
ภาษามันมาเลย
ลำเนียงขึ้นมาทันที
ลำมาเลยเจ้า อืม
เจ้าก็แจ็คคุณแจ็คกี้ คุณสไปร์คุณนิชา ยังยังโอเคอยู่ ตอนแรกก็เป็นห่วงบ้านน้องกระทิง แต่ว่า
อา
ก็ยังไม่ได้อัปเดตกัน
ไม่ถามกัน ก็ต้องเฝ้าระวังเนาะ เพราะว่าการติดตามข่าวถือว่าสำคัญมาก
ใช่ค่ะ เพราะว่าน้ำเนี่ยมันไวมากค่ะ
อืม
ถ้าถ้าคนที่เคยแบบอย่างอย่างตาลเองเนี่ยบ้านเคยน้ำท่วมตอนตาลเป็นเด็กๆเนี่ยเรารู้เลยว่ามันไวมากแล้วมันต้องอัปเดตวินาทีต่อวินาทีเลย เพราะว่า
อืม
พอมันจะมาปุ๊บมันก็มาแล้วไหนจะพวกน้ำน้ำป่าไหลหลากอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อา
ดังนั้นต้องระวังมากๆเลยสำหรับใครที่อยู่ในพื้นที่สุ่มเสี่ยงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าสามารถอพยพออกมาได้ก็ออกมาก่อน เข้าใจว่าทุกคนแบบเป็นห่วงทรัพย์สินเป็นห่วงบ้านอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่บางทีเราก็ต้องแบบว่า ดูแลตัวเองด้วยค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะ แล้วก็อีกเรื่องนึงค่ะน้ำตาลเห็นบอกว่าแบบเออเคยโดนมิจฉาชีพใดๆตอนนั้นออกมานั่งไลฟ์เป็นอุทาหรณ์
อา มิจฉาชีพโกงใช่ไหมคะ
ค่ะ
ก็ โอ้โฮ อยากจะบอกว่าอันนี้แบบเจ็บปวดใจมาก เพราะว่าล่าสุดก็คือเท่าที่ได้ข่าวมา ก็คือเขาโดนจับแล้ว
ค่ะ
อืม
คือตาลเนี่ยไปโดนมิจฉาชีพโกงที่ เอ่อ แม่ฮ่องสอนนะคะ ตอนนั้นมีงานแต่งงานเพื่อนที่
อืม
ที่แม่ฮ่องสอน แล้วเราก็คือขึ้นไปบนแบบปางอุ๋งเลย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ขึ้นเลยขึ้นไปอีก อะไรอย่างเงี้ย หมู่บ้านรักไทย ก็ไปโดนโกงที่นั่นนะคะ เป็นเงินประมาณแบบเกือบ สามหมื่น บาท แล้วพอไปถึงที่นั่นประมาณแบบบ่ายสามถึงสี่โมงเย็นไม่มีที่พักแล้ว เพราะว่าเราไปโจ เอ่อ ไปจองเพจปลอม แล้วทีเนี้ยเราก็เลยถาม เอ่อ เจ้าของ resort ว่าเราจะทำยังไงเราถึงจะรู้ว่าอันไหนเพจจริง อันไหนเพจปลอม เขาบอกว่าเพจจริงโดน report
อืมมันหายไปแล้วใช่ไหม?
ใช่ ใช่แล้วเพจปลอมที่ตาลจองอะ เขามีการไลฟ์สดด้วย เพราะว่าตัวเขาเองเนี่ยไปเช่า แล้วเขาก็ไลฟ์สดเหมือนเขาเป็นเจ้าของกิจการ อะไรเงี้ย เราก็เลยหลงเชื่ออะค่ะ
ก็คือมันแยบยลมากถูกไหมคะ?มันเนียน
ใช่มันแยบยลมากตอนนี้ แล้วเขาบอกว่า อย่างมูลค่าความเสียหายเท่า เท่าที่ผ่านมาเนี่ย เขาบอกว่าหลายล้านมาก ๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หลักล้านเหรอคะ
โอ้โฮเป็นหลักล้านเลยเหรอ?
ใช่หลักล้าน
แสดงว่าเขาหลอกหลาย
หลอกหลายคนมาก ๆ โดนหลอกจนถึงขั้นแบบ เอ่อ เจ้าของ resort อะค่ะ เขามี เขารู้จักกับที่พักเล็ก ๆ ที่ราคาไม่แรงมาก เอาไว้เพื่อสำหรับคนที่โดนหลอกโดยเฉพาะ ซึ่งวันนั้นก็เป็นกลุ่มตาลเองที่แบบต้องไปนอน
อ๋อ อืม
แล้ววันนั้นน่ะตาลร้องไห้เลยอะ มันเหมือนกับว่าเราผ่านกันหลายพันโค้งมากจากเชียงใหม่เพื่อขึ้นไปถึงแบบแม่ฮ่องสอน
<chuckles> อืม
แล้วเพื่อนทุกคนก็คือไว้ใจให้ตาลเป็นคนจองค่ะก็เพื่อนประมาณ
อืม
สิบ คนก็คือโดนหลอกหมดเลย
อืม เราเสียใจมากแล้วเพื่อน ๆ ล่ะคะต้อง
ค่ะ
ต้องแบบเสียความรู้สึก แล้วก็ปลอบใจเราด้วย
เสียใจ
อย่างนี้
เพื่อนทุกคนก็บอกว่า "เฮ้ย ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร แบบได้ประสบการณ์ร่วมกัน" แต่ว่าความรู้สึกของเรา ณ เวลานั้นมันเหมือนมันเจ็บใจอะ มันแบบว่า
อืม
เพราะว่าเราก็อ่านมาเยอะ แล้วเราก็โดนเตือนมาเยอะ แล้วพอเราโทรไปฟ้องพ่อเนาะ พ่อเราเป็นตำรวจ พ่อเราก็บอก "เฮ้ย
อ๋อ
อย่ามาโดนมิจฉาชีพหลอก"
เออ
เออเออ
เออ
ก็คือเราแจ้งความผ่านคุณพ่อเราเหรอคะหรือว่า
คือเราโทรไปบอกพ่อ แล้วตอนนั้นคือเรากะว่าเราจะแจ้งความที่นั่น แต่ปรากฏว่าถ้าเราแจ้งความที่นั่นแล้วเกิดมีการเรียกเรามาสอบปากคำเพิ่ม
อืม
อะไรเงี้ย เราก็ต้องบินกลับไปที่แม่ฮ่องสอนอีก
ถือว่า
ก็เลยต้องมาแจ้งความที่กรุงเทพ
อ๋อ
แล้วมันไม่ได้แจ้งความสักที อันนี้คือข้อผิดพลาดนะคะ ดังนั้นใครที่โดนมิจฉาชีพหลอกต้องไปแจ้งความ เพราะว่าถ้าเขาถูกจับได้เนี่ยเราอาจจะแบบได้อะไรคืนมาบ้าง
อืม
อะไรเงี้ย แต่ว่าตาลเองเนี่ยเราไม่ได้ไปแจ้งความที่กรุงเทพ
อืม
ก็เลยไม่โด
อืม
ไม่ได้อะไร เพราะว่าทางเจ้าของ resort เขาโทรมาบอกว่าตอนนี้จับได้แล้วนะ
จับได้ก่อนที่เราจะแจ้งความอีก
ใช่ แล้วเป็นยังไงบ้าง แจ้งความหรือยัง อะไรอย่างเงี้ย เราก็บอก อ้าว เสียดาย เสียดายมาก
ถือว่าอุทาหรณ์ครั้งนี้ ถือว่าเป็นครั้งที่เจ็บใจที่สุดเลยไหมคะ?
ๆเจ็บใจที่สุด แล้วคุณไผ่พาทิตก็เพิ่งโดน คุณไผ่พาทิตเปิดร้านตู้ปลา
อ๋อ
โดนกลองเรื่อง โดนโกงเรื่องกล่องไปค่ะ และอันนี้คือเราแบบจับ จับตัวมิจฉาชีพได้เองด้วย
อ๋อ เหรอ
ค่ะ อยู่ที่จังหวัดสุโขทัย
เหมือนในละครเลย
เสียหายไปเยอะไหมคะ
ของคุณไผ่ก็หลักหมื่นเหมือนกันค่ะ ใช่ อันนี้ก็แนบเนียนมาก แนบเนียนสุดๆ
อา
แล้วก็เราก็ไปตามมาจนได้บัญชีม้าได้อะไรหลาย ๆ อย่างมากค่ะ เป็นนาตาชาโรมานอฟมาก
ทำไมเก่งอย่างนั้นนะทำยังไง
น่ากลัวมาก กลัวผู้ชายแล้วตอนเนี้ย
<chuckles>
ก็คือนางก็ไล่ตามไปเรื่อยๆค่ะ เอาชื่อไป search search ปุ๊บก็แบบตามหาเอาเบอร์ไป search ไปดูนั่นดู Google Map แล้วก็ขยายทุกอย่าง
อ่า
ใช่ แล้วคือเรื่องไปถึงตำรวจก็คือมีข้อมูลเรียบร้อยหมดแล้ว
นะ
เก่งมากนะ
ใช่
ขอชื่นชมนะคะ
ขอชื่นชม
รับรับตามอะไรแบบนี้ไหมพี่ไผ่รับตามอะไรแบบนี้อีกไหม
อะไรนะ กลัวนะเราเนี่ยกลัว ตอนนี้รถเรามี จี พี เอส หรือเปล่าก็ไม่รู้
เออ
ค่ะ
ต้องจับมือกันไปสะเดาะเคราะห์ไหมคะแบบโดนหลอกมา
จริงจริงตอนเนี้ยเราแบบ คือมันมาในทุกกลโกงเออมันมาในทุกกลโกงมากๆเลยแล้วตามมีความรู้สึกว่า
เออ
คือเราอ่ะก็พยายามหาช่องทางปิดรูโหว่เวลาถูกมิจฉาชีพโกงเรา แต่มิจฉาชีพมันก็พยายามหาช่องทางในการมาโกงเราอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เป็นเรื่องที่ยากมากๆแล้วตาลก็เข้าใจแบบตำรวจเขาก็มีหลายเคสอะไรอย่างเงี้ยที่เขาต้องตาม ดังนั้นอะไรที่เราตามได้เราก็เอาข้อมูลไปยัดให้เขาแล้วให้เขาไปจับเลย ก็ง่ายดี สะใจดีค่ะ ต้องโดนไอ้พวกหากินความเดือดร้อนคนอื่นเนี่ย
มีอะไรจะบอกอีกไหมคะ
เออ
มีอะไรอยากจะระบายไหมคะ
โหนขึ้นไปถึงแม่ฮ่องสอนบะมีที่รับที่นอนเนี่ย แล้วเพื่อนดิฉันก็คือถือถุงอ้วก เอ้ามึงบ่มีที่นอนกะไอ้อะ
เออทำอะไรไม่ได้ร้องไห้ไปเลย
ร้องไห้ไปเลย กลัวเพื่อนด่า
แล้ว
ค่ะ
มามาที่เรื่องอีกเรื่องหนึ่งเรื่องหัวใจ
เรื่องหัวใจ
เป็นยังไงบ้างเจ้า
เออ
นั่นนะกะ
มันจะได้จ้ะ
มันจะได้ก็
happy บ๊อก
ก็รอเหมือนที่ทุกคนรอนั่นแหละ
ก็รอ
อ้าว
เออ
รอเหรอ
ฮะ
รอรอไหม
ก็รอฟัง รอฟัง
นึกว่าเราชิลไง
ฮะรอมือ
เขานึกว่าเราชิลหรือเปล่า
อ่า
เขานึกเขานึกว่าเรา
นิ้วหน้าข้างขวามีแล้ว
เขานึกว่าเราชิลหรือเปล่า
นิ้วหน้าข้างขวา ฮะ
เขานึกว่าเราชิลมาก
เขานึกว่าเราชิลมากหรอ
เออ
ก็ไม่น่านะ <laughs> ชิลมากเกินไปพี่อะชิลไปปะ
เออ
มันมีช่วงนาทีที่เขาแบบรู้สึกว่าอุ้ยห่างๆอาจจะมีการเตรียมการอย่างนี้ไหมคะเซนผู้หญิง
คือเราเริ่มมีเซนส์บ้างแล้ว เพราะว่าเพื่อนเราก็จะเริ่มถามว่าแบบไปทริปไหนอะไรยังไงอะไรเงี้ย แต่เพื่อนอะ จริง แล้วเริ่มกลัวว่าทริปไหนเพื่อนเยอะวะ แล้วเพื่อนอะแล้วเขาเองตัวตัวพี่ไผ่เองเขาก็มีมาถามบ้างว่าแบบเออเราชอบแบบไหนแล้วเราก็บอกไม่รู้ไปถามเพื่อนเราดู
โอ้
เพราะเราสั่งไว้หมดแล้ว
โอ้
เตรียมกับเพื่อนไปแล้วเหรอ
ใช่กลัวเราไม่สวย
อ๋อ
กลัวนางไปขอเราใต้น้ำใต้ป่าแล้ว
ตายนะ จะได้เป็นเงือกไง
ฉันคาบเล็กขึ้นมาจากน้ำอย่างนี้หรอไม่ได้
เออ
มันครั้งเดียวในชีวิตเนาะเราก็คงไม่แบบว่างานนี้พอแค่นี้งานหน้าว่ากันใหม่ก็คงไม่
แต่จริงๆเราเรา
อ๋ออ๋อ
ได้
เออเราเตรียมกับเพื่อนยังไงบ้างคะ
คือ คือเพื่อนอ่ะก็ขอว่าแบบ เออเอาจริงๆอ่ะเพื่อนตัวเพื่อนรอบๆตัวตาลกับเพื่อนเขาอ่ะเหมือนเราอ่ะรักกันมาก่อนใช่ไหม แต่ไอที่ตามหลังเรามามีลูกหมดแล้ว
โอ้
เขาก็เลยบอกว่าเนี่ยช่วงนี้ฉันมีลูกนะ แต่งแต่งงานกันไปหมดแล้วแบบขอให้ในประเทศไทยได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
อ๋อ
จะได้ไปร่วมได้
พอเราเริ่มรู้ว่าเอ๊ะมันอาจจะไม่ใช่ต่างประเทศเราก็เอฟชุด
อ๋อ อ
เอฟชุด
เอฟชุดหล่อเหรอ
อ๋อ
อืม
เราก็เริ่มกลัวพอมันเป็นประเทศไทยแล้วประเทศไทยมันมีหลายทริปด้วยไงอะไรเงี้ย
โอ้โห
ชุดที่เอฟเป็นประมาณไหน
เป็นแนวไหน
ต้องฟุ้งฟิงต้องยาวระยาง
โทนสี โทนสีอะไร
คือเราก็กลัวเราก็กระซิบบอกเพื่อนในแต่ละครั้งว่าแบบอุ๊ยผู้จัดการตาเขียวมาก <laughs> ผู้จัดการตาเขียวมากก็เราก็พยายามบอกเพื่อนว่ายังไงก็ได้ให้เราสวยไว้ก่อน
อ่า
อ่า
ใช่ใช่
มีแบบจะโซนไหนคะทะเลหรือภูเขาหรืออะไร
ถ้าอยากได้
นั่นสินะ
เออใจจริงๆอยากไปตรงไหนอยากไป
เออ
เอาไม่เปียกน้ำก็พอ
บริเวณไหน
อ๋อ
อ่าโอเคไม่ใช่ช่วงสงกรานต์เนาะ
เออไม่ไม่ค่อยถูกกับน้ำเท่าไหร่
เออ
ค่ะก็ได้ได้
เออ แต่เราก็จริงๆถ้าเขาขอเราก็พร้อมเลยไหม
ขอบคุณค่ะ
อยู่แล้วปะ
เออ
มันอยู่แล้วปะ
มา
เออ
เออ
แม่
เออ
ลองลองซ้อมแบบลองซ้อม
นิดนึง
เราซ้อมแบบ
แบบ ก็ได้ตกลงค่ะอะไรเงี้ย
เธอไม่ได้
โอเคอย่างงี้
อีปออีแม่พออยู่
โอ้
บ่ได้
พี่เป็นพี่ย่าไม่ยิงเนาะ
เดี๋ยวเขาจะเล่าขวัญ
โอ้
บ่ได้บ่ได้บ่ได้
เออ
ลองให้เสือเท่ามาขอกะ
โอ้
ผู้จัดการฝั่งไม่ออก
ตาเขียว
มีไฟลุกแล้ว
เขาฟังออกค่ะ
มีไฟลุกในตา
เอออ่ะโอเคโอเค
ค่ะ ขอบคุณเจ้าขอบคุณเจ้า
แบบจุ๊บจิ๊บจุ๊บจิ๊บ
กินจุ๊บจิ้ม